ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับชุดจับคู่นะครับ ตำลาวนะครับอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง ครับชมบรรยากาศไปก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับบรรยากาศหนาวๆ ครับอยู่ทาง บ้านของแอดเนาะครับเนาะหนาวแห้งนะครับ อุณหภูมินี่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศานะครับพี่น้องหนาวเริ่มหนาวแล้วนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับ อาจารย์อเวียงจันทน์เนาะครับเนาะ <coughs> ก็คืองวดที่ห้าที่แอบตามให้พี่น้องเข้านะครับ งวดที่ห้านะครับน้อง ครับมีสองมีแปดมีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งนะครับแอดจะจับคู่ ให้พี่ให้น้องเข้านะครับเนาะเพราะว่า อาจารย์เวียงจันทน์นะครับเพิ่น จับให้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนตอนดึกเนาะครับเนาะ ครับเพิ่งจะมาลงตอนเช้าๆนะครับ เอาแดดส่องจังน้อยเด้อพี่น้องพี่สะท้อนแสงจังน้อยนะครับ อยู่ระเบียง หน้าบ้านสวนเนาะครับเนาะ ครับแอดขออนุญาตเขียนก่อนนะครับเพราะว่า มันได้ เอามือคมกระดาษไว้พร้อมพี่น้อง ลมแห้ง ครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ห้าเนาะครับเนาะเป็นงวดที่ห้านะครับ เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนๆนะครับ <coughs> ครับนี่คืองวดที่ห้านะครับ เอาจะมาลงแนวทางสุดจับคู่นะครับให้พี่น้องเฮ้านะครับ เอาสิเขาบ่เขาพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันครับ อุ้ยหนาวแห้งเลยพี่น้อง เอฟ ซี หนาวหนาวหนาว บรรยากาศทางบ้าน ของแอดนี่สุดยอดเลย อาบน้ำก็อาบยาก เพราะว่าบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไฟฟ้าบ่มี <laughs> ต้องเปิดน้ำใส่ถังตากแดดไว้นะครับ ยามมื้อแลงกลับขึ้นมาก็อุ่น ถ้าบางมื้อบางวันก็ไป อาบน้ำอุ่นอยู่ในบ้านเนาะครับ <coughs> ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสามอุ้ยหมึกปากกาบัดนี้ เปื้อนเลยบัดพี่น้อง เอาแผ่นไหม เปื้อนเปื้อน หมึกเต็มเลยผมเติมหมึกไม่พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> มันเขียนดีก็เลยเติมเถอะเอาหมึกสอเหลี่ยมเก่า เปลี่ยนกระดาษไหม เปลี่ยนกระดาษใหม่ แป๊บหนึ่งครับพี่น้องใจเย็นๆของดี ของดีต้องใจเย็นๆนะครับ ครับมื้อนี้ว่าจะขึ้นไปหาสร้างคมบ่ได้ไปนะครับพี่พี่น้องอาจจะเดินสาย ไปทางอีกทางหนึ่งนะครับนะไปทำบุญนะครับพี่น้อง จะไปตามเลขฝันของพอสร้างคมนะครับรัฐบาลไทยนำนะครับตามให้พี่น้องเฮา วันจันทร์นะครับ ที่ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้า หกเจ็ดพาดมึกไม่ออกแห้งเลย <laughs> ครับชุดจับคู่ ตำลาว เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับใจเย็นๆเนาะครับเนาะ ครับวิ่งลูดที่นะครับ <coughs> ครับเอาเลขวินให้พี่น้องเข้าก่อนนะครับชุดวินนะครับเลขวิน อุ้ยมึกไม่มาออกแห้งเลยพี่น้อง แปดเก้าสองหนึ่งศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เลขเวียนนะพี่น้อง เอฟ ซี มีอยู่หาตัวนะครับ วิ่งนะครับ ศูนย์กับ เก้ามาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งนะครับศูนย์กับเก้า ครับจับคู่นะครับ เก้าศูนย์ แปดศูนย์ ไปกลับพร้อมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง สองแปดแล้วก็สองเก้า เลขสามตัวนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองแปดครับพี่น้อง ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองแปด ครับวิ่งศูนย์กับเก้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ศูนย์แปด เก้าศูนย์นะครับ เก้าหนึ่ง สองเก้าครับพี่น้องอยู่สี่สี่คู่นะครับ ส่วนตัวร่องนะครับอย่าลืมนะครับเป็นคือยังงวดที่แล้วนะครับพี่น้องเข้า ตัวร่องก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ตัวร่องกับแปดหนึ่งนะครับ สองแปด แปดหนึ่งตัวร่องนะครับขีดน้ำ ขีดหมึกสีน้ำเงินไว้นะครับเส้นใต้เนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาชัดเจนป่ะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอนะครับ เอาทวนอีกรอบนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ยี่สิบสามธันวานะครับ ไก่แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ไก่จะปีใหม่แล้วหาเงินจะปีใหม่เด้อพี่น้อง ครับเป็นแนวทาง ให้พี่น้องเพื่อบางที่โชคมันไปน้ำกันนะครับ ครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับเลขวินนะครับแปดเก้าสองหนึ่งศูนย์นะครับเลขวิ่งนะครับเนาะ ศูนย์กับเก้านะครับ ครับชุดจับคู่นะครับมีเก้าศูนย์แปดศูนย์ เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง สองแปดสองเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองแปดนะครับเลขมีที่มานะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่านะครับ เลขคำนวณว่าอาจารย์เลขคำนวณนะครับแม่นสิเลขคำนวณเลขหยังก็ตามเพิ่นเพิ่นส่งมาให้มันเข้าทุกงวดก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็ขออนุญาตบล็อก เอฟ ซี ท่านนั้นออกแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่า รู้สึกว่าจะ คอมเมนต์ไม่สวยงามนะครับ ครับ ถือว่าเราเป็นบ่เป็นคน ที่ประสงค์ดีต่อ อ่าท่านอาจารย์นะครับเนาะ ครับ ครับเพิ่นก็บ่ถือบ่ซ่านะครับพี่น้องเพิ่นก็อ่านคอมเมนต์แล้วเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เป็นคนที่อับ อับโชคนะครับสำหรับคนคนนั้นนะครับเพิ่นบอกว่าเป็นคนที่อับโชคนะครับจะบ่มีดวงบ่มีหยังเพราะว่าเป็นคนเก็บทุกข์ไว้กับเจ้าของนะครับ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวนะครับเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นฝากบอกมานะครับคอมเมนต์สวยๆงามๆเนี่ยนะครับอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ หวังหยังมากมายนะครับเพิ่นให้เป็นแนวทางให้พี่น้องเฮานะครับแค่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นก็ ดีใจแล้วนะครับเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเนาะเอาให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับโชคหมาน เฮงๆปังๆไปนำกันกับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์นะครับโชคๆหมานๆกันสุขุสุขคนมีเงิน ทำบุญนะครับมีเงินกินมีเงินเก็บมีเงินใช้สวัสดีครับ